หายยังหายยัง เฮ้ยสองตัวฝั่งนู้นฝั่งนู้นสองตัว
ไอ้
เกือบตีบุกเข้าไป
ตอนเช้า
โดนระเบิด
ตรงหินแล้วตรงหินแล้วตรงหินแล้วสอง
หินที่อยู่เมื่อกี้พี่ต้น เอามันหิว SVD เว้ย
อุ้ยโมซิน โมซินมาส่อง SVD เว้ย
ไอ้เหี้ยเลือกยิงเลยนะไอ้เหี้ย ยิงกูด้วย กันคนละเม็ดโอ้โหหนีเลย
-20
หิวเหรอหิวเหรอ
เอาไอ้เหี้ยทิ้งกูหมดฝั่งนี้ละ
เฮ้ยไปแล้วไอ้ เดียว
ตายจะได้ยิงกันเองบ้างเหรอวะเนี่ย
ตัวเสียวหลังอ่ะ
ได้โมซินใช้แล้ว
เฮ้ยขโมย
เอาพี่เอาแม็กไปด้วยจะขโมยก็เอาแม็กไปด้วย แม็ก
ไม่เอาไม่
มืดแล้วนะ
โอ้กูโดน
ปืนอะไร
ใครยิงกูวะอยากรู้เดี๋ยว
มีน้ำไหมครับ
ปากลับเซฟกลับเซฟวิ่งกลับเซฟ
พัดเลย
เลยจะไปทำไม